อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลยครับผมครับ สวัสดีครับผมกันแมนเกม Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Dream Engines Nomad City นะครับผมหลังจากที่เราไม่ได้เล่นกันมาหลายวันนะครับผมเนื่องจากว่าตัวเกมเขาได้มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่เข้ามาแล้วก็ทำให้เซฟเก่าของผมฮะนี่เห็นไหมเล่นไม่ได้ครับผม <laughs> ให้ตายเถอะอุตส่าห์เล่นประชากรตั้ง200กว่าคนนะเนี่ยให้ตายไปหมดแล้วฮะเซฟเก่าผมนี่เราต้องเล่นใหม่หรือวะเนี่ยดูแต่ประชากรตั้ง231คนเนี่ยโอ้โหเมืองอย่างใหญ่เลยนะเนี่ยอ่ะลบทิ้งให้หมดครับผม ไม่สามารถที่จะเล่นได้แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่ม new game กันเลยดีกว่าเพราะว่าตัวเกมรู้สึกว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะวิธีการเล่นต่างๆวิธีการฟาร์มของแล้วก็มีสิ่งก่อสร้างใหม่ๆด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับผมก่อนอื่นปิดโหมด tutorial กันเลย อันนี้ไม่เปิดใช่ไหมเฮ้ยแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมนี่ Iron Man ฮะต้องปิดนะฮะ Iron Man นี่สำคัญมากๆเลยเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่โคตรโหดปิดเลยครับผม <laughs> โหมด Iron Man นี่คือเราไม่สามารถที่จะเซฟเกมได้นะครับผมที่สำคัญแล้วก็ตั้งชื่อเมืองของเราเลยเหมือนเดิมครับผม ปึ๊บกดโอเคลุยกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ตัวเกมแล้วนะเดี๋ยวดูซิว่ามันมีอะไรใหม่ๆบ้างเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ผมมีความรู้สึกว่าเมืองเริ่มต้นของเรามันเล็กหรือเปล่าวะใช่ไหมนี่ไงเล็กมากเลยนะเนี่ย มีอยู่ไม่กี่บล็อกเองไหนดูในส่วนของสิ่งก่อสร้างเซบ้านนี่ก็ของเก่าล้างนี่ก็ของเก่าเฮ้ยนี่ครับผม Bloodwood Cluster นะฮะคล้ายๆก็จะเป็นโรงตัดไม้อันนี้ก็น่าจะเป็นโรงฟาร์มหินนะ แล้วก็มีอันใหม่อันนี้เป็น Stone Worker คล้ายๆก็จะเป็นโรงแปรรูปหินอันนี้ก็เก่าอันนี้ก็เก่าเก่าหมดเลย โอเคครับผมก่อนอื่นเกมนี้ต้องรีบออกไปฟาร์มของก่อนเลยฮะโอ้โหรู้สึกว่าบ้านเมืองของเรามันจะเล็กกว่าเก่าเยอะเลยนะเนี่ย ของเก่าผมว่ามันเล็กแล้วนะเนี่ยอยู่กันแบบคับแคบนี่แม่งเล็กกว่าเก่าอีก <laughs> ตายห่าละ อย่างนี้เราจะสร้างอะไรได้วะสร้างแป๊บๆก็เต็มแล้วนะครับผมเมือง อ่ะฟาร์มกันเลยปุ๊บ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นพวกเศษ scrap metal ต่างๆนะแล้วก็สายไฟ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วนี่ไหนนี่ไหนไอตัวเล็กไอตัวเล็ก นี่ไหนเนี่ยจิ้ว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 เฮ้ยตายซะนี่บอสครับผมบอสเฮ้ยผมมีความรู้สึกว่าบอสมันอึดขึ้นปะวะ เฮ้ยนี่ผมไม่ได้เล่นแบบ Iron Man นะ ทำไมมันโหดจัง เฮ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อเราคิดไปเองอีแน่สาวซะเรียบร้อย โอเคครับผมเฮ้ยข้างบนนี่เป็นไม้ครับผมข้างบนนี่เป็นไม้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมกลับบ้านไปเอา repair kit ก่อนครับผมตัวเกือบแตกแล้วดูเดี๋ยวยังไม่ไปถึงไหนเลยฮะจะแตกอยู่แล้วเฮ้ยมีคนบุกบ้านไอ้นี่มันช่างกล้าหาญ ผมจำได้ว่าถ้าเริ่มแรกปุ๊บมันจะมี repair kit ให้นะฮะอันนี้ไง เอามาก่อนแล้วก็ของที่เราฟาร์มได้ก็ใส่เข้าไป นี่แหละครับผมเกมนี้ในช่วงแรกๆครับผมมันอาจจะยากนิดนึงนะ ปุ๊บติดตั้ง repair kit ยังพอมีทักษะหลงเหลืออยู่บ้างนะเนี่ยไปครับผมตรงนี้มีไม้อยู่เดี๋ยวเราไปฟาร์มไม้กัน นี่ปั๊บปั๊บปั๊บเอาชิ้นเล็กๆก่อนเลย โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าในเวอร์ชั่นใหม่นี่นะครับผมมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะ เฮ้ยนี่นะจัดการพวกนี้ก่อน ไอตัวเล็กไอตัวเล็ก เข้ามานี่นะทุบซะ โอเค ปุ๊บปุ๊บเฮ้ย ไอต้นไม้ต้นใหญ่มันไม่สามารถที่จะทำลายได้ว่ะเขาบอกให้เรากดตัว E ครับผมอ๋อเราต้องสร้างเป็นโรงตัดไม้นะครับผมแล้วก็ฟาร์มไม้เหรอ อ๋อนี่ไงมันฟาร์มออกมาละ1ท่อน อ๋อไม้ต้นนี้รู้สึกว่าจะมีอยู่ประมาณ180ท่อนนะฮะเหมือนกับว่าเราจะต้องแวะมาเก็บไม้ตรงนี้เรื่อยๆนะฮะคือสมัยก่อนนะครับผมที่เราเล่นใช่ไหมเราแค่เดินมาทุบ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 มันก็แตกแล้วโอ้โหนี่เราไม่สามารถที่จะทุบได้เลยนะครับผมต้องเอาโรงตัดไม้มาวางทับนะครับผมแล้วก็แวะมาฟาร์มเรื่อยๆโอ้โห เรียกได้ว่าวิธีการเล่นมันยากขึ้นนะ มันเหมือนกับว่าเขาบังคับให้เราแบบอยู่ในแผนที่เนี่ยให้นานขึ้นเพื่อที่จะฟาร์มของให้หมดก่อนที่เราจะหนีไปไหนอะ ใช่ไหม ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่าๆนี่คือถ้าหากว่าถึงเวลาบินหนีก็คือบินหนีแต่ว่าเอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วอะไรประมาณเนี้ย มันเหมือนกับบังคับให้เราแบบอยู่นานขึ้นนะฮะ นี่ไงตรงนี้ไม้เต็มแล้วโอเค ปุ๊บแล้วก็ ปั๊บ โอเคเก็บมาอ๋อมันเต็มสูงสุดประมาณ15ท่อนนะฮะนี่ฟาร์มกันเลยฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บ โหยวิธีการเล่นก็เปลี่ยนไปนะครับผมก็ดีเหมือนกันตัวเกมผมคิดว่าเขาน่าจะมีการอัปเดตอะไรใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆแหละเพราะว่าตัวเกมนะครับผมยังอยู่ในช่วงของการพัฒนาอยู่นะแล้วก็ยังไม่ได้วางจำหน่ายใน Steam นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องรอกันต่อไปอีกไม่นานฮะ โอเคปุ๊บ นี่สร้างโรงตัดไม้คอมไปเลย ปุ๊บไอตัวเล็กนี่โคตรเกลียดเลยครับผมมันตีไม่ค่อยจะโดนสักเท่าไหร่นะยิงก็ยิงยาก อ่ะปุ๊บ ช่วงนี้ก็ฟาร์มไปก่อน นี่ฟาร์มไปเรื่อยๆไอ้บอสไอ้บอส นี่ไหนนี่ไหน ทุบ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  มาเลยครับโอเคเก็บเศษเหล็กต่างๆนะฮะ ในช่วงแรกๆเกมนี้มันจะเล่นยากมากๆเลยเพราะว่าในช่วงก่อร่างสร้างตัวนะครับผมคือมันต้องค่อยๆฟาร์มไงเฮ้ยสร้างทีละอย่าง2อย่างนะครับผมพอเริ่มอยู่ตัวปุ๊บเฮ้ยสบายฮะ นี่ฟาร์มก่อน ยิงปิ้ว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 นี่เข้ามาดิเว้ยอันแน่ อันแน่แต่มีความรู้สึกหนึ่งนะครับที่ผมสัมผัสได้ก็คือเหมือนกับว่ามันจะยากขึ้นนะนี่ผมไม่ได้เล่นแบบโหมด Iron Man นะครับผม โอ้โห เหมือนกับมันจะยากขึ้นอ่ะ ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนอันนี้ข้างบนของเต็มแล้ว เก็บไม้ก่อนเก็บไม้ก่อนครับผมทรัพยากรไม้เป็นสิ่งสำคัญในเกมนี้ นี่เต็มอยู่ที่15นะฮะข้างบนก็น่าจะเต็มแล้ว ต้องแวะมาเก็บเรื่อยๆอะฮะ ปึ๊บ โอเค ถ้าเป็นสมัยก่อนแล้วก็เดินมาทุบครับผมพอแตกเพละแตกปุ๊บก็เก็บแล้วก็วิ่งหนี <laughs> สบายพอทรัพยากรหมดแล้วก็ผมก็ยกเมืองหนีแล้วก็ไปฟาร์มที่อื่นต่อแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้แล้วฮะไม่ได้แล้วครับผมเหมือนกับว่าเขาบังคับให้เราอยู่ที่นี่แบบนานๆ <laughs> เฮ้ยจนกว่าจะฟาร์มให้หมดนะฮะ ปุ๊บ โอเค นี่ฟาร์มกันไปเรื่อยๆนะฮะ เฮ้ยตัวนี้มีก้อนหินอยู่ก้อนหินอยู่ นี่มีแร่สีขาวอยู่นะครับผม มาเด้มาเด้มาเด้ ปึ๊บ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 นั่นแหละ โอเคเรียบร้อย นี่ตรงนี้มีก้อนหินนะ เฮ้ยนี่พวกเศษเหล็กนี่ต้องเก็บไว้เยอะเลยนะอ่ะทุบก่อน ปั๊บ นี่ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนี่เก็บให้หมดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัวเล็กปิ้ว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 เนี่ยปิ้วปิ้วโอเคทุบเด็ดทุบเด็ดทุบเด็ด นี่บังอาจมาก เฮ้ยตรงนี้ก็มีต้นไม้เก็บก้อนหินก่อนเก็บก้อนหินก่อน อันนี้เป็นแร่หินนะฮะ ปึ๊บ นี่ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ฟาร์มให้หมด ตรงนี้มีก้อนหนึ่ง อ่ะ ปึ๊บ กด save ก่อนครับผมเพื่อความมั่นใจนะฮะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า นั่นแหละ แล้วก็สร้าง เป็นโรงฟาร์มหินครับผมคร่อมลงไปนี่แล้วก็ตามเก็บเหมือนเดิมเอ้ยแต่ว่าเขาบอกว่าขาดคนงานครับผม เฮ้ยมันต้องใช้คนงานได้เหรอวะ อย่างนี้ผมก็ต้องกลับบ้านไปสร้างบ้านเลยครับผมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอฟาร์มก่อน โอเคครับผมเดี๋ยวเรากลับบ้านไปสร้างบ้านกันดีกว่าเพราะว่าเขาต้องการคนงานนะครับผมในการขุดหินนะ กลับบ้านก่อน ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องแวะเก็บไม้ก่อนนะเฮ้ยตรงนี้มี นี่ไหน ไอ้บอสไอ้บอส อ่ะ ฟาร์มกันไปเรื่อยๆ โอเค เฮ้ยตรงนี้มีเศษ scrap อยู่นะฮะ เก็บก่อนพลาดไม่ได้เศษพวกนี้พลาดไม่ได้ฮะ ปึ๊บ เยี่ยม ป่าเก็บไม้ก่อนเก็บไม้ก่อนก่อนกลับบ้าน นี่ ปึ๊บเอามา15ท่อน โอ้โหโอเค แล้วเต็ม15ปุ๊บมันหยุดทำงานเลยนะครับผมแทนที่มันจะฟาร์มเรื่อยๆแล้วเรามาเก็บทีเดียวนะมันบังคับให้เราแบบเดินวนอยู่ในนี้แบบนานๆอ่ะเหมือนกับว่า มันต้องการที่จะให้เราเผชิญหน้ากับกองทัพของศัตรูครับ <laughs> โอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านกันก่อนดีกว่าเพราะต้องการในส่วนของประชากรนะครับผม ปึ๊บเอาทรัพยากรที่เราฟาร์มมาได้ใส่เข้าไปในบ้านหลักก่อน มาเริ่มสร้างบ้านกันก่อนดีกว่านี่เดี๋ยวผมจะครับนี่ repair kit ไว้ด้วยเก็บเอาไว้ฮะกันตัวแตก เราจะสร้างแบบไหนดีฮะ โอ้โหแล้วพื้นที่แม่งเล็กกว่าเก่าเยอะอะ ดูดิ สร้างบ้านได้กี่หลังก็เต็มแล้วอะ นี่น่าจะได้ประมาณ4หลังมั้งเนี่ยถ้าบล็อกเนี้ยตรงนี้หลังหนึ่ง ตรงนี้หลังหนึ่งแล้วก็สร้างเป็นรางลำเลียงอาหารนะครับผมลำเลียงอาหารเข้าสู่บ้าน เราจะวางแบบไหนดีวะ เอาอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เข้ามาตรงนี้ กดเป็นอาหารกระป๋อง แล้วก็ทำทางแยก เข้าตรงนี้ สองหลังแล้วฮะทำทางวน ด้านล่างนี้น่าจะวางได้อีก2หลังนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นผมจะสร้างเป็นรางเตรียมไว้เลย แล้วก็ให้อาหารมันวนนะครับผมวนกลับเข้าสู่ระบบเหมือนเดิม เนี่ยตรงนี้สามารถที่จะวางบ้านได้อีก2หลังคือพื้นที่ไม่โคตรจำกัดแต่เขาบอก โอเคครับผมประชากรเราเพิ่มแล้ว แต่ว่าอาหารเราขาดว่ะเฮ้ย ประชากรเพิ่มแต่ว่าอาหารติดลบเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องสร้างในส่วนของ โรงปลูกมันฝรั่งฮะเหมือนเดิมสไตล์เดิมเลย แต่ว่าเราจะวางในส่วนของโรงอาหารกระป๋องก่อนละกันเอาวางไว้ใกล้ๆกับโรงงาน มันจะได้ป้อนเข้าสู่แบบบ้านได้ง่ายๆนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ผมว่าผมต้องรื้อบ้านทิ้งว่ะเพราะว่าสังเกตนะครับผมรางลำเลียงของผมมันสุดขอบเมืองเลยอะ ถ้ามันสุดขอบเมืองแบบนี้ก็แปลว่าผมไม่สามารถที่จะวางรั้วได้ใช่ไหมก็วางรั้วไม่ได้ศัตรูก็บุกมาทำลายได้แบบสบายเลยเพราะฉะนั้นทุบใหม่ฮะ <laughs> ไอ้ป้าเอ้ย คิดไม่ทันคิดไม่ทัน พื้นที่มันจำกัดมากอ่ะโอ้โหมันโคตรบีบคั้นเลยอ่ะ ก่อนอื่น เราต้องวางเป็นบ้านนะครับผมขยับเข้าไปอีกอย่างนี้ เอาแล้วก็วางรางลำเลียงเนี่ยมันจะได้แบบมีพื้นที่ไว้สร้างรั้วป้องกันเมืองนะฮะ ไม่งั้นมันแย่ก็วางรางนะครับผมในส่วนของโรงผลิตอาหารกระป๋องนะนี่เข้าสู่รางลำเลียงตรงนี้ เราจะใช้รางลำเลียงเดียวกันนะครับผมเขาเรียกว่าลำเลียงของหลายอย่างแล้วกันเพราะว่าตอนนี้พื้นที่มันจำกัดไงวางหลายรางไม่ได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็น โรงปลูกโปเตโต้นะฮะเอ๊ะโหมดไหนวะเนี่ย นี่ ประมาณนี้ วางขาดคนงานไปไหนไม่ขาดนะโอเคครับผม คนงานครบ อันนี้เรากะว่าจะวางไว้สัก2อันแล้วกันนะบนโรงปลูกโปเตโต้ แล้วก็สร้างรางลำเลียงนะครับผมป้อนโปเตโต้ ส่งเข้าสู่ระบบโรงงานอาหารกระป๋องแบบนี้ แล้วก็โรงปลูกโปเตโต้นะครับผมป้อนโปเตโต้เข้าสู่ระบบโรงงานใหญ่ พอโปเตโต้เข้าสู่โรงงานใหญ่ปุ๊บโรงงานใหญ่ก็จะป้อนโปเตโต้มาไหลออกมาแล้วแล้วก็เข้าสู่โรงอาหารกระป๋อง นี่ พอเข้าไปแล้วปุ๊บโรงอาหารกระป๋องก็จะผลิตออกมา ปั๊บเข้าสู่ระบบรางลำเลียงไปตามบ้านคนแล้วส่วนที่เหลือก็จะกลับเข้าสู่โรงงานใหญ่อีกทีหนึ่ง เฮ้เขาจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนในระหว่างนี้แล้วก็ออกไปฟาร์มของก่อน นี่ไปเก็บไม้ก่อนไปเก็บไม้ก่อนตรงนี้ไม้เต็มแล้ว นี่เก็บมาเลย15ท่อนปั๊บ นี่ไปแวะโรงงานนี้ก่อน โอ้โหนี่คือชีวิตประจำวันนะครับผมทุกวันต้องมาเก็บไม้ เดี๋ยวเราไปเก็บก้อนหินนะครับผมเอ๊ะโรงงานหินอยู่ไหนน่าจะอยู่ตรงนี้ ไปไปไป นี่โรงงานหินของเรา ปึ๊บหินเต็มแล้วเก็บมาก่อน ข้างบนก็เป็นไม้นะฮะ มีคนเฝ้าไหมไม่มีคนเฝ้าอยู่ผมสร้างโรงงานเลยแล้วกัน ฝั่งนี้ปลอดภัยไหมโอเคปลอดภัย บางทีต้องดูด้วยนะครับผมว่าบริเวณใกล้ๆมันจะมีพวกปีศาจอยู่หรือเปล่าสร้างโรงงานทับไปเลย อย่าแวะมาเก็บอย่าแวะมาเก็บ ตรงนี้ก็เป็น scrap metal ฟาร์มเลยฮะรัวๆนี่โอเค ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสร้างในส่วนของโรงผลิตไม้แผ่นกันดีกว่า นี่โรงผลิตไม้แผ่นครับผมสำคัญมากอันนี้เลย ปึ๊บแล้วก็หาที่วางก่อนโอ้โหแค่แล้วบ้านโคตรเล็กกับเมืองโคตรเล็กพื้นที่จำกัดมาก อะไรมันจะบีบคั้นขนาดนั้น เฮ้ยปกติก็ยากอยู่แล้วนะอันนี้ยากหนักกว่าเดิมอีก วางตรงนี้หนึ่งที่ น่าจะมีสัก2โรงนะผมว่าน่าจะ work เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เราวางผิดปะวะถ้าวางผิดก็ต้องรื้อแล้วก็สร้างใหม่แต่ว่าเวลาเรารื้อสิ่งก่อสร้างในเกมนี้นะครับผมมันจะได้ทรัพยากรกลับคืนมาบางส่วนเนี่ยนะ อ้าว รื้อครับผมรื้อโอ้โหกี่รอบแล้วเนี่ยแก้กี่รอบแล้ว เดี๋ยวกันนะ ต้องประมาณนี้หรือเปล่าหรือตรงนี้ น่าจะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็วางราง แม่มันใช้ความคิดเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้ คือในการที่พื้นที่มันคับแคบเนี่ยครับผมมันทำให้เราได้ใช้ความคิดแบบเยอะกว่าเดิมอะฮะ คือต้องทำยังไงให้แบบใช้พื้นที่แบบคุ้มค่าแบบขั้นสูงสุดน่ะโอเคป้อนไม้เข้าสู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ออกมาเข้าสู่ระบบอีกทีหนึ่ง น่าจะเป็นประมาณนี้น่าจะ work สุดครับผม รู้สึกว่าเราจะขาดคนงานต้องสร้างบ้านเพิ่มฮะ ใช้วิธีการอัปเกรดบ้านได้ไหมไม่ได้ด้วยขาดไม้ขาดแผ่นไม้ครับผม เอ้ย เราต้องรอก่อนแป๊บหนึ่งรอก่อนแป๊บหนึ่ง เนี่ยขาดคนงาน1คนต้องสร้างบ้านเพิ่มโอ้โหแล้วพื้นที่โคตรจำกัด ต้องใช้วิธีการอัปเกรดแทนครับผมการที่เราสร้างบ้านเพิ่มปุ๊บมันจะทำให้น้ำหนักเมือง มันเกินนะครับผมมันจะบินหนีไม่ได้นะฮะ อ่ะระหว่างนี้ไม่รู้จะทำอะไรวะเรารอไม้อย่างเดียว เนี่ย ขาดไม้แผ่นเนี่ยต้องการ30แผ่นนะครับผมตอนนี้เรามีแค่10แผ่นโอเคเดี๋ยวเราเอาไปฟาร์มไม้ต่อแล้วกันนะ อ่ะปุ๊บ มาละมาละรู้สึกว่าทำไมมันอยู่ใกล้เมืองเราจังวะ เอาไปฟาร์มก่อนตอนนี้ กลับบ้านก่อน ขาดคนงานเหรอปุ๊บ เอาไม้ส่งก่อน ไหนดูซิเราสามารถที่จะอัปเกรดบ้านได้แล้วหรือยัง บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่นี่ใช่ไหม เฮ้ยขาดไฟฟ้าด้วยครับผมไม่ใช่ขาดคนงานอย่างเดียวแล้วตอนนี้ไฟฟ้าเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว ปุ๊บนี่อันนี้เป็น generator นะครับผมเอาไปวางไว้ตรงไหนดีวะ ตรงนี้ อันนี้ใช้ได้เลยปะ generator นี่ใช้ได้เลยนะครับผมถ้าเป็นสมัยก่อนปุ๊บมันจะต้องใส่เชื้อเพลิงเข้าไปใช่ไหมในการขับเคลื่อนแต่ว่าขาดคนงาน เดี๋ยวผมว่าเราอาจจะต้อง ปิดโรงงานบางโรงงานทิ้งว่ะอันนี้เป็นบ้านคนไม่ใช่โรงงาน ปิดอะไรดีวะปิดโรงปลูกมันฝรั่งเพื่อที่จะให้คนงานมันฝรั่งนะครับผม ไปปั่นไฟที่ generator ปิดโรงงานทำไม้แผ่นนะครับผม1โรงเรามีอยู่2โรง โอเค ไปยัง เฮ้ยยังไม่ได้ว่ะโรง generator ยังขาดคนอยู่ไอ้บ้าเอ้ย เอาไงดีวะ งั้นปิดตรงนี้อีกโรงหนึ่งปุ๊บ ได้ยัง ปลูกมันฝรั่งอ่ะปิดไม่ให้หมดเอ้ยนี่เปิดนี่ว่ะ ต้องอันนี้ตรงนี้อันนี้ปิดปุ๊บ อันนี้เป็นโรงงานไม้แผ่นปิดไปก่อนปุ๊บขอไฟก่อนขอไฟใช้ก่อนตอนนี้ ไฟฟ้านี่สำคัญมากครับผมในเมืองหนึ่งโอเคครับผมตอนนี้ระบบ generator ทำงานแล้วนะ โอ้โหโอเค ปั่นไฟก่อนปั่นไฟก่อนแต่ว่าอาหารขาด พื้นที่แม่งจำกัดมากอ่ะเขาบอกเกมนี้ <laughs> เฮ้ย ตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าศัตรูล็อตแรกจะบุกมาแล้วนะ เฮ้ยออกไปต้อนรับเลยล็อตแรกกระจอกกระจอก รับได้อยู่แล้ว ตัวต่อตัวเลยดีกว่าโอ้โหโอเคบอส2ตัวเลยว่ะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่น่าจะสู้ได้นะ น่าจะสู้ได้มาเด้ มาเด้ ปึ๊บ มาแล้วครับผมชุดที่2เฮ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำเล่นไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตกแตกงี้แตกเลยครับแตกแตกกูเนี่ยแตกอ่ะเรียบร้อยครับผม <laughs> โอ้ เฮ้ยเฮ้ยผมว่ามันยากนะเนี่ย มันเหมือนกับมันจะเก่งกว่าเดิมนะแล้วก็มาเยอะด้วยฮะ โอเค มาเก็บของก่อนเก็บของก่อน การบุกระลอกแรกนะครับผมเราผ่านพ้นมาได้ด้วยดีนะฮะ ต่อไปเราจะสร้างเป็น stone worker นะครับผมน่าจะเป็นโรงแปรรูปหินนะ สมัยก่อนไม่มีนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ต้องมีแล้ว เขาอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผม มันเหมือนกับว่าเราต้องเอาก้อนหินที่เราฟาร์มมาได้นะครับผมเอามาแปรรูปเหมือนเอามาทุบอ่ะเนี่ยเห็นปะโรงงานมันทุบอยู่ทุบไปทุบมาทุบไปทุบไปเห็นปะ สร้างเป็นรางลำเลียงออกมาตรงด้านนี้ ทุบเสร็จปุ๊บก็ป้อนเข้าสู่โรงงานใหญ่โรงงานใหญ่ก็ป้อนหินดิบนะครับผมเข้าสู่โรงงานตรงนี้ มันจะออกมาเป็นหินผงครับผม ไหนดูซิไหนเข้าไปแล้ว ก็ทุบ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 ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ออกมายังออกมายังไม่ทุบนานจังวะ ทุบโคตรนานโอเคก็จะได้สักล็อตหนึ่ง อ๋อนี่ไงนี่ไงออกมาเป็นผง ออกมาแล้วโอ้โหโอเคทุบอย่างนาน ช่วงแรกๆนะครับผมก็ต้องขยันฟาร์มกันหน่อยอ่ะ ปึ๊บสร้างเนื้อสร้างตัวฮะ ไอตัวเล็กโอ้โหยิงไม่ถูกขนาดจ่อเผาขนขนาดนี้ อ่ะปึ๊บ เก็บก้อนเล็กๆก่อนแล้วกันนะครับผมไอ้พวกหินก้อนใหญ่ๆผมยังไม่เก็บแล้วกันเพราะว่าเวลาเราสร้างโรงงานทับลงไปนะครับผมมันต้องใช้คนงานแล้วก็ต้องใช้ไฟฟ้าด้วยนะเพราะฉะนั้นเราเก็บเอาเศษก้อนหินตามพื้นก่อนแล้วกัน สร้างบ้านคนเพิ่มก่อน ปึ๊บ ขอบ้านหน่อยขอบ้านหน่อย นี่ปึ๊บสองหลังเลย แล้วก็ทำเป็นรางลำเลียงนะครับผมลำเลียงอาหารเข้าไปในบ้าน นี่ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อย นี่ประชากรเพิ่มแล้วฮะ โอเคตอนนี้เรามีคนว่างงานนะครับผม2คนแล้วนะ เข้ามา นี่ครับผมทำเข้าแบบหลายๆทางเลยจะได้แบบมีอาหารกินเยอะๆ ตอนนี้รู้สึกว่า สิ่งก่อสร้างเราจะแบบลงตัวแล้วนะครับผมเริ่มจะลงตัวนะฮะ การวิจัยยังไม่สามารถที่จะวิจัยได้เนื่องจากว่าเรายังไม่มีโรง research ครับผมต้องรอให้เลเวลเมือง up ก่อนนะ เฮ้ยมีคนบุกมาแล้วต้องรีบสร้างรั้วกันเลยนี่ครับผมต้องเหลือบล็อกไว้บล็อกหนึ่งครับผมไว้สร้างรั้วนะฮะ มา ปึ๊บ โอเคครับ เข้ามาดีเข้ามาดี จัดเข้าไปครับผม นี่แน่ โอเคครับผมรอด นะ เริ่มอยู่ได้เริ่มอยู่ได้แต่ว่าเมืองเล็กมากครับบอก อยู่กันแบบคับแคบอะฮะ โอ้โห มาเลยเซตหนึ่งเลยเซตหนึ่งครับผม มาจี้ เข้ามาจี้ เฮ้ยผมว่ามันเยอะว่ะผมว่ามันเยอะว่ะ เฮ้ยนี่แค่แผนที่ระดับ1กะโหลกนะเนี่ยมันบุกเยอะจังวะ โอเคครับผม ตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าเลเวลมือของเรานะครับผมกำลังจะเต็มแล้วนะ รอก่อนรอก่อน ปึ๊บ เก็บของใส่เข้าไป ก่อนอื่น นี่ครับผมNew City Level ครับผมมาละปลดล็อกสิ่งก่อสร้างใหม่ปะน่าจะปลดล็อกนะครับนี่มาแล้วครับผมโรง research ที่เราต้องการแต่ว่าก่อนที่จะสร้างโรง research นะครับผมต้องมีโรงน้ำมันดินก่อนโรงขุดน้ำมันดินนะ แล้วเมืองเล็กมากอะไม่รู้จะไปวางไว้ตรงไหนอันนี้ครับผม หาที่วางก่อนหาที่วางก่อน เฮ้ยตรงนี้ก็วางไม่ได้ครับผมแล้วต้องเหลือบล็อกไว้บล็อกหนึ่งอะไว้วางรั้วครับผม ไม่งั้นศัตรูมันจะบุกเข้ามาตีเมืองเรา ตรงนี้ก็ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ฝั่งนี้แล้วกัน เราต้องเผื่อไว้โรง research วางด้วยนะ นี่ครับผม เบียดเบียดกันไปก่อนนะช่วงแรก น้ำมันดินมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ ต้องทำรางออกมาปะ น้ำมันดินนี่ไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงใช่ไหมทำรางออกมาเลย ปึ๊บ มันก็มาตรงนี้เข้าตรงนี้ ปั๊บ โอเคป้อนเข้าสู่โรงงาน เยี่ยม แล้วก็ลง research นะฮะ เอาวางไว้ตรงนี้ได้ไหม โอ้โหมัน ผมโอ้โหมันเบียดมากเลยอะตรงนี้แล้วกันเหลือช่องไว้หน่อยนึงขาดคนงานนะฮะ แล้วก็ป้อนน้ำมันดินครับผมเข้าสู่โรงงาน research ทีนี้นะครับผมเราก็ทำการวิจัยไม้ Starwood เลยนี่อันดับแรกครับผมมีโรงงาน research แล้วก็วิจัยความรู้ใหม่เลยฮะ อยู่กันแบบคับแคบกันไปก่อนนะช่วงนี้ <laughs> เฮ้ย ดูเด็กไฟฟ้าก็ขัดข้องอาหารก็กำลังจะหมด คนงานก็ขาดโอ้ยตายแล้ว คับไปหมดเลยครับผมตอนนี้เมืองเราไม่รู้จะวางอะไรตรงไหนแล้วอะ โอ้อยู่ยากแท้ โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ยไม่รู้จะเดินไปตรงไหนแล้วเนี่ยแคบไปหมดเลย